บัดนี้วันที่21กรกฎาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่82ที่ข้าพเจ้านายธนพัฒน์ปริทธิ์ทางกูลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในี่ขลัเพียชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องไวยเทินหนึ่งบทกาบพัลตนาไตาระหังสัมมาสมัมพุทโธพระควาพุทธังพระคนตังอภิวาเทมิสวากาโตพระควตธรรมโมธรรมังนัมัสามิสุปฏิปันโนพระควโตวสาวขสังโฆส้งขัง,ขงนัมมามิ 2บทบูชาพระไยรีพินาศอะรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุทโธคุณีหิธะมาโนธานิปารามิ h ิจะทิสติยาวะชีวังอะรหังพุทธังธรรมังสังขังสระนังคตโตปูเชมิราตานตยังธรรมังจจรามิโสตินา 3. บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาเรสุอัตราคัชชนตุเทวตาสัทธรมังมุนิราชัสสาสุนันตุสักขโมขะทังสักเคกามีจรูเปกิริสิคาระตเตจันตริเควิมาเนทีเปรัตเทจักามีตรูวนาคาหเนเคหาวัทุมหิเตเตภุมมาจยันตุเทวาชาทธราวิสเมยคะันทัพนาคา ติดทันตาสันติเกยังมุริวาราวะฉะนางซาตโวเมสุนันโตธรรมะสวนรคารูอายัมพัทันตาธรรมะสวนรคารูอายัมพัทันตาธรรมะสวนรคารูอายัมพัทันตาสี่บทสวดปุพพะภาคานมกันนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตสรณะคมนีปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตัตยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตัตยัมปีธรรมังสรณังคัจฉามิตัตยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตต nah, ิเมสระนังอ nah, ัญย an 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 e so ังพ nah, ุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุตุสัพพธานัตติเมสระนังอัญยังธรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุตุสัพพธานัตติเมสระนังอัญยังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุตุสัพพธาเจ็ดบทสวดติรัตนะปานามคาถา พุทธังนะเมรัตนาพุทธัสสะสิระจิตตังธรรมังนะเมรัตนาพุทธวิสุทธิสารังสังขังนะเมรัตนาพุทธสสสิระทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนาตาเยาวังสัมมาสัมโมสาริตาวัตถุวิเศษสัพพัง อันโยยานยูตับพุณาโยฆาวระสพประวัตตังอสุมิตยมหิปิตเเทวายาธาติทันเทเอกังวินาตทิเตเรสมาสัมภะเวนารโอเกกะธาติจจจิเรนตปาตุปูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตักสัทธังวินโยหิปันทิตาชนะหิวิชัญญารูปังโรกังหิเกหิจิกะทันตุปาราภาณียังเกสันจิสุทธุวิหิตังคุณากายะทายะ นาเมหิเยวะชนาตายาสวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนัสสสุทธปัสสะทัธานังปุญญาธิกานามาสมุตตมะปุณณภูมังทุกข้าพมุจฉนะมุขสารนังขาตานังปูชาระเฮโสปะรมังอภิปูชเนยยางนิพพานสัจจิกิริยายุปนิสัยทังสัมมาคิเรสัมมาระโสธนสิทธิยาจาสาทุหิอาทาโกสาเรหูปัเสวานิยังปานิหิจาริสารนังคาเมณียามวะตัส มาหีตั้งติระตรังสาราลังคตตัมหะลัตตินที่หวังขณะเนสุนมัสมานาปูเชมัจจปิสัสตังสุปัสนจิตตาตัทธานุปาริจริยาสัทตารตาจาปุญเยนะตัทาสุกเตนะสุขีปเวโม เตเชนตัสสัจสถาปิสวัติโหตโยเจธาธรรมวินัยยมหิปมมานาภูโตโรกุตระพิสมโยนิยโตสุโคชังตัศนิสยยจะยายายมปิโหตวัตถุตเยปริตโตสุปัสสะทากาโรแปดนัมการสิทธิคาถา โยจัคุมามมหามราปะกกะโทสะมังวะปุถุสุขโตวิมุตโตมาราสปาสาวินิโมจายมโตปาเปสิเขมังชะนตังวินนยังพูดทางวรานตังสิลาสานามีโรกัสานาทั้งจะวินายกัญจาตันเตชะสะเตชยาสิธิหุโตสะพันตรายาจวินาสเมนโต ธรรมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโรกัสสวิสุทธิมัังในยานิโกธรรมธรลัสตาดิสัตตาโมโหสันติการสุจินโนธรรมังวรันตังสิระสามามิโมหะปัทารังอุปัสสันตทาหัง ตันเตหะสะเตชียสิติหตุสัพพันตรายานจวินาสเมนตุสัทธมาเสนาสุขตาโนโคโยโรกัสสปะปุกะกิเรสะเจตาสันโตุสยังสันตินิโยชาโกจะสวัสดิตธรรมังวิหิตังกโรติสังขังวรันตังศีรซานมามิพุทธานุพุทธังสมัสสิระติทิงตันเตหะสะเตชียสิติหตุสัพพันตรายานจวินาสเมนตุ 9บทสวดนโมการะตะกะคาถา นโมราหัตโตสมาสมพุทัสสะมเหสิณุนโมอุตตมธรรมสสะสวัคาตเซวะเตนิทะนโมมหาสังฆขสสิวิสุทธสีรติติโนุนโมอมาตายารัตสสะรัตนาตยาสาสารุกังนโมอมากาติตาสัสตะสาวัตุตยาสปีนโมการปะภาเวนวิคขจันตุปเทวาณโมการานุปภเวนสวัตถิโมตุสัพพะทาณโมการัสสะเตเทนวิธิมหิโหมิเตสวา 자.